สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่หยกพม่าแม่สอดนะครับ วันนี้มีพระพุทธรูปนะครับ แกะจากหยกพม่าเข้ามาล็อตใหม่นะครับ สำหรับล็อตที่แล้วครับ ท่านใดนะครับ ที่ไม่ได้ของครับ ไม่ได้พระพุทธรูปไปนะครับ ก็มีชุดนี้เข้ามาใหม่นะครับ ท่านใดที่สนใจเก็บไว้บูชานะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ องค์พระ เขียวๆนะครับผม เป็นงานแกะ ช่างฝีมือนะครับ แกะด้วยมือนะครับ ขนาดและหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับ งั้นก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผม สนใจครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม